ได้ยัง
ได้แล้ว
ดูกันในภาพผู้หัวลอย
มันมีตะเวนนะแหมมันก็เลยสวย
ไปเข้าไป แล้วจะถ่ายให้
ไปคุณน้ำเย็น ในนักวิเคราะห์
ลมพัดผม
ผมก็พัดคักแล้วสู
เออ ไปเลย
ใช่ดิ
ว่าเดี๋ยวสองคนเอามือใส่ของไว้พิษน่ะ
อ่ะสองคนนะมือใส่มือใส่มาแล้วฉันเซตท่าใดแบบนี้ต้องบายบาน
เออเธอกับดอกไม้บ้านหรือเธอสิเฮ็ดจังไหนก็ได้เออโอ้สวยเดี๋ยวจอยหวีอย่ายีห่างจากอย่าไปจอยอย่ามาทางนี้อีกเออให้มัน balance กัน โอเค
แล้วว่ามีจุ่มมาวันนี้
บ่เป็นหยังได้
ยิบแก้มมึง ฮะ มาจุ่มมาเขาฉันสิทายให้ปะ ฉันไปเขามาหัน ฉันใส่แว่นกันฉันสิทายได้ ตอนนี้มาเห็นได้สู
ไปหวีนาง
อุ้ยงามว่ะ
งามก็ยังว่างามพิน
อุ้ยงามอีหลีไหม
อ่ะจอยมา
อ่ะ3 2 1พวกสูแอกเอาเฮ็ดจังไรก็เฮ็ดไป อุ้ยมันเขาตั้งมุมไหนพอดีเลยเนาะต้นไม้สองต้นแล้วก็ไอ้เนี่ยนะ คือบ่งาม
กะเออกะยังว่ามันได้
งามดิต้นไม้
เนี่ยมัน
ดี
balance พอดี
แบบมันก็เป็นน้ำไงแล้วก็อีตาเวน
แม่น
ไปยางไปยางหาซื้อปลาไปได้ปะ
ถ้าเฮาย่างแล้วก็
ไปยาง
ก่อน
เขาต้อง
มึงปลา
ขามไปฟังพูด
พูนป่าอยู่พูนอันนี้เขาให้ถ่ายรูปซื่อ
อ๋อบ่
เดี๋ยวเฮาย่างไปนี่แล้วก็ไปถ่ายเอาหม้องหันนำ
ครีเอเตอร์กูมันนี่มาไกลไหม
โอ้ยน้ำ
เขื่อนราศีจ้ะเขื่อนราศี
วีแต่น้ำมันบ่ขึ้นเนาะ
เก็บไปต้มแก้ว
โอ้ยอยู่บ้านเฮาหลายๆเฮือนเฮา
แต่ว่าลวกจิ้มแซ่บเลยนี่
อยู่เฮือนเฮา
เขื่อนราศ
เนาะ แม่นบ่
ีสไล
ล้างดีๆแล้วก็เอาไปต้มให้เปื่อยหน่อย
บักบักกระทกโลกโอ้ยบ่แม่น
ไปแม่ใหญ่ไปย่าง
ตำลึงทองภาษาไทยว่า
บักโลกบักหลอกลีบ
บักหลอก
เออบักเออ
หลอก
ผักหลอก
บักหลอกลีบ
ลีบบ้าน
ลีบ
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
เฮาเอิ้นตำลึงทอง
บูดซื้อมวนแฮะ
อืม
มันบอกกระทกโลกบ่
บ่
บ่
กระทกโลกคือจังไหน
แล้วทุกสม
เขาเอิ้นกระทกโลกป่า
ตัวนี้ตำลึงทอง
แม่นคือมันว่าตำลึงทองล่ะ
เขาเพราะว่าเขา
ก็ยังดังพี่กว่า
กำลังวิเคราะห์ให้เฮาเลยแหละว่าจังไหน
ก็มันมีข้อแล้วว่าภาษาบ่ดี มันบอกว่าภาษาบ่ดีพ่อเขา
เขื่อนราศีจะพาแม่ใหญ่มาเขื่อนราศี แม่ใหญ่ สามแม่ใหญ่
มันบอกว่าพ่อเขาด้วย
สวยงามจ้ะ
ภาษาบ่ดี
สวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าเฮาอย่าไปถ่ายรูปหมองหาน้ำมันโตนแหม่เว้ย หมองน้ำโตน
น้ำตูน เดี๋ยวจะไปจอดรถไหล จะไปเผยย่างแบบนี้มันจะโขก ตรงน้ำตูน อันนี้น้ำนี่มันแหนมันคือมัน
บ่มันจะมีน้ำโตนทั้งพุ่น
หรือดินบางนี้ดินหรือน้ำ
ไม่ใช่
อ๋อดินสิ แหนมันไหลมาก
น้ำไหนน้ำไหนนี่
ได้เผลอลงไปโอ้ก็นึกว่าดินนี่ เขาสิให้ลงที่บ่
บ่หมองน้ำโตนเฮาขึ้นอยู่ทั้งสะพานนั่นน่ะเฮาถ่ายรูปได้ เขื่อนราศีจ้าเขื่อนราศี
บ่ผี
สามแม่ใหญ่ <laughs> สามแม่ใหญ่มาเที่ยว